<laughs> เอาแล้วอ่สวัสดีสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับผมจีเด็กชานชินมานีจันชื่อเล่นน้องโอ๊ตครับอายุสี่ขวบมาจากโรงเรียนหนองขามวิทยาคารอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับชุมแพบ้านเดียวกับแซกชุมแพเลยนะเนี่ยนะอายุสี่ขวบครับเรียนอยู่ชั้นอะไรครับชั้น ยังไม่ขึ้นชั้นไหนเลยครับอ๋อยังเป็นอนุบาลอยู่้าใจเลยครับแล้วพูดอีสานเป็นไหมลูกเป็นครับแนะนําตัวเป็นสำเนียงอีสานขอนแก่นได้ลูกสวัสดีครับผมชื่อเด็กชาิเทียนชุดมานีจันทร์ซื้อเล่นซื้อเล่นบ้าไม่เป็นไรลูกใครสอนร้องเพลงลูกคุณพ่อกับคุณแม่ครับ อ๋อคุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นนักร้องลูกอืมคุณพ่อเป็นนักร้องครับเป็นนักร้องร้องอยู่ที่ไหนลูกบางทีก็ร้องอยู่งานครับอยู่ที่งานครับแล้วก็โอ๊ตเ, <O th S 2> เคยไปร้องเพลงกับคุณพ่อไหมลูกเคยครับไปร้องเพลงกับคุณพ่อไปร้องเพลงแล้วได้ติปเติบอะไรไหมมีรางวัลไหมลูกได้ติปเยอะครับได้เยอะเลย แล้วเวลาได้ทิปมาเอาเก็บไปไว้ไหนลูกเอาไว้ที่ใครเอาเก็บไ้ในย่ามอันนี้ครับโอ้ในย่ามนี่เหรอครับเอามาโชว์ได้ไหมมีอะไรบ้างตอนนี้มีแค่ขนมกับผ้าเช็ดหน้าครับแต่ตอนนี้ตั้งหมดแล้วครับเอาไปฝากธนาคารหมดครับโอ้ดีมากเลยเก่งจังเลยเอาวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับสำคัญจะบอกกันเด้อครับ พร้อมนะโอเคไม่เป็นไรคิดว่าพร้อมกันแล้วกันนะ,ะดนตรีครับขอเสียงไหมคะ แช็น้องเยอ่เด้อหูบ้า